ครับทุกท่านเมื่อรถของเรานะที่เป็นปั๊มสายนะครับที่เป็นปั๊มสายมีอาการสตาร์ทติดยากลากยาวตอนเช้านะครับบางครั้งบางทีนะครับเราอาจจะไปโทษเพียงแค่ ไอตัวปั๊มแยกนะครับ ถ้าเราเช็คแล้วมั่นใจว่าไอตัวปั๊มแยกเนี่ยนะมันปกติสายน้ำมันพวกนี้ไม่แตกไม่รั่วไม่หลุดไม่หลวมนะเป็นปกติทั้งหมดนะครับสิ่งที่เราจะต้องเช็คต่อไปก็คือเรื่องของ โอริงฝาปั๊มนะครับโอริงฝาปั๊มโอริงแกนคันเร่งนะครับทุกท่านถ้ามันรั่วมันก็จะมีอาการสตาร์ทติดยากลากยาวนะครับทุกท่านดังนั้น วันนี้เราได้ทำการถอดออกมาแล้วนะครับถอดออกมาแล้ว นะครับข้างในก็จะเห็นเป็นสปริงกาวนานะครับสปริงกาวนา นะครับเดี๋ยวความยาวความโตมันตัวเท่าไหร่เดี๋ยวจะวัดให้ดูอีกทีนึงนะครับถามว่าขั้นตอนถอดยากไหมไม่ยากนะครับไม่ยากนะเพียงแค่ว่าในขั้นตอนของการถอดมันก็จะมี mark ให้เราสังเกตนะครับกับสปริงพวกนี้นะ ก่อนที่จะถอดให้จำตำแหน่งของสปริงดีๆนะครับสปริงมันใส่ตำแหน่งไหนเกี่ยวกันตรงไหนนะครับทุกท่านนะ ในรถแต่ละรุ่นมันจะไม่เหมือนกันนะครับทุกท่านนะ ตามนี้นะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู ตัวปัญหาก็คือตัวแกนปั๊มนะครับตัวแกนปั๊มนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับทุกท่าน สำหรับเคสนี้นะครับนี่ก็คือนะครับโอลิงนะครับโอลิงเนี่ยเวลาเราไปซื้อนะบางที เราอาจจะใช้ของ Mighty X นะครับใช้เป็นของ Mighty X ก็ได้นะครับมันเท่ากันนั่นแหละนะครับตัวปั๊มนะถ้าไปใช้ ของเกรดท้องตลาดที่เขียนว่า TFR บางทีโอลิงมันไม่เป็นเหลี่ยมแบบนี้ บางทีโอลิงมันไม่เป็นเหลี่ยมแบบนี้นะ นะครับมันจะใส่ไม่ได้นะครับมันจะใส่ไม่ได้ถ้าโอลิงไม่เป็นเหลี่ยมลักษณะแบบนี้ นะครับ ทีนี้ บางท่าน นะครับไปซื้อเป็นของ TFR มานะไปซื้อของ TFR มามันก็จะเป็นยาง เป็นรูปทรงนี้แหละนะครับเป็นยางกลมเป็นยางกลมแต่ว่ามันเป็นแฉกไงมันเป็นแฉกเหมือนมันเป็นดาวนะครับ โอลิงมันเป็นลักษณะดาวนะครับถ้าคุณซื้อนะครับแล้วคุณได้โอลิงที่เป็นลักษณะดาวมานะครับคุณไม่ต้องซีเรียสนะครับให้ไปหาโอลิง ให้ไปหาโอลิงตัวนี้นะโอลิงกลมตัวนี้ก็คือโอลิงของ กองโซล่านะครับโอลิงกองโซล่าของD-Max Vigo นะครับมันจะลงร่องพอดีเลยมันจะลงร่องได้พอดีเต็มหน้าพอดีนะครับมันจะลงได้พอดีเลยนะครับบางตัวของใหม่มันอาจจะได้ยืดใส่นิดนึงนะครับก็ลงได้เป็นปกตินะครับก็คือวิธีการแก้ไขแต่ถ้าใครใส่ของพวก Mighty X มามันก็จะได้เป็นแบบนี้มาเลย นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ทีนี้นะครับโอลิงที่เราเปลี่ยนเราก็จะเปลี่ยนโอลิงแกนตัวนี้ เวลาที่เราจะเปลี่ยนโอริงแกนตัวนี้นะอันนี้มันขันเข้ามาเฉยๆนะ ก่อนที่เรานะครับจะทำการนะครับคลายน็อตแล้วก็ถอดแกนตรงนี้ให้วัดความยาวก่อน นะครับให้วัดความยาวไว้ก่อนนะครับขันเข้าเท่าเดิมนะครับขันเข้าเท่าเดิมหรืออาจจะมากกว่าเดิมนิดหน่อยเป็นการ ตั้งชดเชยนะครับความล้าของสปริงปั๊มนะครับท่านนะมันตั้งได้นี่แหละที่เขาว่าคายตูดปั๊มก็คือคลายน็อตตรงนี้ คลายน็อตตรงนี้ออกแล้วก็ขันแกนมันเข้าแกนมันก็จะไปยันตัวดึงตัวเปิดปั๊มนะครับเพื่อเป็นการชดเชยนะครับ อาการล้าของสปริงปั๊มนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นแกนคันเร่งนะครับแกนคันเร่งเราก็เปลี่ยนโอริงเป็นที่เรียบร้อย นะครับทุกท่านนะ นะครับบางคันแกนมันสึกมันก็หลวมโยกคอนได้มันก็ มีอาการรั่วได้เช่นเดียวกันถ้าอากาศเข้าไปภายในระบบ นะครับมันก็จะเกิดปัญหาก็คือสตาร์ทติดยากลากยาวสั่นตอนเช้าได้เหมือนกัน นะครับมีควันขาวด้วยนะครับทุกท่าน นะครับทีนี้เราเปลี่ยนโอริงเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรายังไม่ได้ล้างเลยนะเดี๋ยวเราเอาเวอร์เนียนะครับไปทำการวัดความยาวของสปริงความโตของสปริงเผื่อใครอยากจะสั่งจะซื้อมาใส่มาดัดมาแปลงนะครับทุกท่าน ครับทุกท่านเดี๋ยวเราวัดความโตของสปริงปั๊มนะครับหรือว่าสปริงกาวนานะครับสปริงตูดปั๊มนี่แหละนะครับเดี๋ยววัดความโตให้นะครับอันนี้ของสตราด้านะ ไซโคนสตราด้าก็เท่าๆกันนั่นแหละนะครับ ความโตนะครับอยู่ที่ 9 9.4 นะครับ ความโตนะครับประมาณ 9.4 ถึง 1 เซนนั่นแหละนะครับก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเวลาเราวัดมันอาจจะลงไปในร่องมันก็อาจจะตกประมาณ1เซนพอดีนะครับตรงนี้นะความโตก็ไม่เกิน1เซน นะครับเดี๋ยววัดให้นะครับ วัดได้ 9.5 นั่นแหละนะครับเบอร์เนียมันอาจจะลงไปภายในร่องของสปริงนะครับเดี๋ยววัดความยาวให้นะครับความยาวของสปริงที่เราวัดได้นะครับ36.9 นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับทุกท่านนะเราวัดตั้งแต่นะหัวนะครับ สุดขอบหัวไปจนสุดขอบท้ายนะครับเราวัดได้ นะ36.9 นะครับสำหรับสปริงความโตของสปริงทีนี้ความโตของเส้นสปริงนะ ความโตของเส้นสปริง 1.2 มิลนะครับความโต 1.2 มิล นะครับทุกท่านนะก็เอาตามนี้ก็แล้วกันสำหรับใครที่ อยากจะใช้เป็นสปริงเบรกมอไซค์นะครับตัวไหนที่แข็งๆท่านก็เอามาแปลงใส่ได้นะครับเท่าที่เราเคยทำก็สปริงเบรกของ Honda นั่นแหละนะครับที่เราเคยเอามาแปลงใส่นะครับทุกท่านนะมันก็ใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับแข็งดีด้วยแข็งกว่าสปริงเดิมๆที่ มากับรถด้วยนะครับทุกท่านนะ ทีนี้นะครับในขั้นตอนการประกอบนะครับในขั้นตอนการประกอบนะ เราเอาสปริงตัวนี้นะเอาสปริงตัวนี้นะครับมาเกี่ยวกับขาคันเร่งนะเอาสปริงตัวนี้มาเกี่ยวกับขาคันเร่ง นะครับเวลาที่เราเกี่ยวเสร็จปั๊บเราต้องหาเชือกนะหาเชือกมาดึงตัวนี้นะหาเชือกมาดึงตรงไอ้แกนปั๊มเนี่ยนะครับต้องดึงมา เนี่ยต้องดึงออกแรงมากๆเลย นะครับต้องดึงนะครับดึงถอยมาเราถึงจะสามารถประกบฝาบนลงไปได้เราต้องหาเชือกมาดึงนะ ตรงนี้นะครับเนี่ยเราต้องมาดึงแกนตรงนี้นี่ดึงตรงนี้ เห็นไหมมันจะมีแกนแกนหนึ่งเนี่ย หรือว่าเนี่ยแกนตรงนี้นะตรงนิ้วชี้เนี่ยนะครับเนี่ยเราต้องดึงแกนมานะครับ ต้องดึงแกนมาก่อนนะครับแล้วเราค่อยวางฝาบนลงไปนะครับ มองเห็นไหมกล้องหนึ่งกล้องสอง นะครับนี่แกนตรงนี้ตรงนิ้วชี้เนี่ยนะครับ เราต้องดึงแกนมาก่อนเนี่ยดึงแกนมานะครับ ดึงแกนมาเนี่ยดึงมาเลยนะครับแล้วเราค่อยวางฝาลงไปดังนั้นเวลาที่ เราประกอบเราก็จะใช้เชือกเนี่ย เชือกพวกนี้มัดนะครับเอาคล้องแล้วก็ดึงคล้องแล้วก็ดึงค่อยวางฝาบนลง นะครับทุกท่านนะมันก็มีเทคนิคอยู่ตามนี้เลย ทีนี้หลังจากที่เราใส่ฝาปั๊มเข้าไปนะครับหลังจากที่เราใส่ฝาปั๊มเข้าไปเวลาประกอบให้เราสังเกตตรงนี้ เวลาคุณถอดคุณก็ต้องทำการ mark นะครับ mark แกนกับ mark ตัวขาคันเร่งด้วย นะครับ mark แกนกับ mark ขาคันเร่งนะครับทุกท่านเห็นไหมในรุ่นนี้นะครับมันก็จะมี mark ให้เนี่ยนะครับเราก็ mark ไว้นะครับอันนี้เรา mark เนี่ยมันมี mark มาให้เป็นขีดเห็นไหมขีดตรงขีดนะครับทุกท่าน นะในขั้นตอนของการประกอบนะครับเราก็จะใช้เทคนิคนี้ นะครับในขั้นตอนของการประกอบมันก็มีอยู่แค่นี้เองนะครับทุกท่านนะเอาละนะครับในคลิปนี้นะครับก็ต้องขออนุญาตไปทำการประกอบก่อน นะครับเอาละนะครับเอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีทุกท่านครับ